สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้ผมจะมาแนะนำครีมขัดสีราคาถูกที่ช่างนิยมใช้กันมาอย่างยาวนานนะครับผมไปดูกันครับ ก่อนอื่นเลยนะครับเรามาพูดถึงปัญหา ที่มักจะเจอในรถของลูกค้าหลายๆท่านนะครับผม อย่างเช่นนะครับถ้าเกิดว่าเป็นรถสีขาวนะครับก็จะมีคราบนะครับ คราบไคลคราบน้ำคราบฝังแน่นอะไรพวกนี้ที่เป็นดำๆแบบนี้นะครับซึ่งการล้างปกติแล้วจะล้างไม่ออกนะครับจะเช็ดจะล้างยังไงก็ไม่ออกก็คือมันจะเป็น คราบขาวๆด่างๆประมาณนี้นะครับอันนี้ก็เป็นรถ BMW นะครับก็คือเป็นสีขาวนะครับก็คือมันจะไม่สว่างมากนะครับมันจะมีคราบมัวๆคล้ำๆอะไรอย่างนี้นะครับผม นี่นะครับเป็นคราบจากฝนตกนะครับมันก็จะเป็นด่างๆแบบนี้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับก็รอยขีดข่วน นะครับเล็กๆน้อยๆแบบนี้นะครับจางๆบางๆแบบนี้ ซึ่งถ้าล้างปกติก็ไม่ออกแน่นอนนะครับ ดูกันต่อครับนี่นะครับก็เป็นรอยสีที่เบียดมานะครับ แล้วก็นี่อีกนะครับ รอยขีดรอยเบียดที่มันเป็นสีติดมันเช็ดล้างยังไงก็ไม่ออกนะครับวันนี้เราจะมาใช้ครีมที่ว่ากันนะครับผมเพื่อจะมาขจัดคราบพวกนี้นะครับไปดูกันครับ ครีมขัดสีที่ว่านี้ซ่อนอยู่ในนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ นี่ครับผม กาน่าครับ ยี่ห้อกาน่าเนี่ย ช่างทุกคนน่าจะคุ้นเคยกันดีนะครับ นี่เลยครับครีมตัวนี้เลยครับที่จะเอามาขัดกันเดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับ คลิปนี้ผมจะไม่พูดมากลีลานะครับคุณผู้ชมเพราะว่าผมโดนคอมเมนต์มาบอกว่าลีลานะครับลีลาคลิปไม่จบสักทีนะครับผมก็เลยต้องทำแบบฉับไวนะครับผมจะติดครึ่งกลางไว้แบบนี้นะครับ แล้วก็เปิดฝาออกมา ครีมของเขาก็จะเป็นครีมที่แบบเป็นสูตรน้ำมันนะครับคุณผู้ชม เพียงเท่านี้นะครับไปกันเร็วๆเลยนะครับก็เอาครีมนะครับมาป้ายนะครับมาป้าย ทาแบบนี้นะครับแล้วก็ใช้ผ้าของเรานะครับ ขัดๆวนๆถูๆนะครับ ถ้าเป็นรถสีขาวเนี่ย ง่ายมากๆนะครับกับการที่เราจะขจัดคราบหมองดำนะครับ แค่นี้เองนะครับแล้วก็เช็ดออกนะครับ เช็ดคราบน้ำยาออกนิดนึงนะครับเดี๋ยวมาดูเปรียบเทียบกัน เห็นไหมครับคุณผู้ชม แตกต่างขึ้นมาแบบชัดเจนมากๆเลยนะครับ นี่นะครับขจัดคราบแล้วก็ทำให้หน้าสีเนี่ยลื่นขึ้นด้วยนะครับผม คราบหมองๆแบบนี้เช็ดยังไงก็ไม่ออกนะครับ ไม่มีทางออกนะครับผมแต่ว่าถ้าแค่เรานะครับ เอาครีมนะครับมาป้าย แล้วก็ขัดถูๆนิดเดียว นะครับมันก็สว่างขึ้นมาเลย ตรงนี้นะครับมีรอยต่อนะครับดูนะครับ เป็นไงครับเยี่ยมไหมครับไปกันต่อครับ มาดูตรงนี้กันบ้างนะครับ ไปแบบเร็วๆเลยนะครับเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไป นี่นะครับผม กาน่านะครับ แปะทาลงไป นะครับแล้วก็ใช้ผ้านะครับผม ถูเข้าไป วนๆเช็ดๆถูๆนะครับ เพียงไม่กี่ทีนะครับผมไม่ต้องออกแรงมากด้วยนะครับ มาดูกัน นี่ เป็นง่าย จ๋าไหมครับ ไปกันต่อครับ มาดูรอยขีดข่วนกันบ้างนะครับรอยขีดข่วนแบบนี้นะครับก็คือแน่นอนนะครับ ยังไงก็ไม่ออกนะครับผมใช้ครีมตัวเดิมครับผมกาน่า ทาเข้าไป แล้วก็ใช้ผ้าอันนี้ต้องออกแรงนิดนึงนะครับ ขัดนะครับผม เห็นไหมครับค่อยๆจางลงนะครับ ถ้ายังออกไม่หมดก็ต้องทาซ้ำนะครับเพราะว่าอันนี้เป็น รอยลึกนะครับผม ขัดลบรอยเบียดได้พร้อมกับสีที่ใสสวยงามโอเคไหมครับไปกันต่อครับ รอยขีดข่วนแบบนี้ก็คือเป็นรอยที่ไม่ลึกมากนะครับผมก็คือแต่เป็นรอยสีที่เบียดติดมานะครับ ครีมกาน่าตัวเดิมครับผมใช้ทาป้ายเข้าไป แล้วก็ใช้ผ้านะครับบดขยี้ เพียงเท่านี้เองครับเรียบร้อยครับ เป็นยังไงกันบ้างครับผมกับครีมยาขัดกาน่าราคาถูกที่ช่างนิยมใช้กันมาอย่างยาวนานนะครับก็เหมาะสำหรับการขัดแผลเล็กๆน้อยๆนะครับขัดซ่อมขัดอะไรแบบนี้ก็สะดวกสบายดีนะครับ สำหรับ link การสั่งซื้อผมจะทิ้งไว้ในคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับหรือบน ชื่อโพสต์ก็ได้นะครับก็กดตามลิงก์นั้นเข้าไปสั่งซื้อกันได้เลยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ไปแค่นี้นะครับเดี๋ยวคลิปจะยาวเกินไปเดี๋ยวพี่น้องจะบ่นอีกนะครับผมว่าผมทำคลิปยาวนะครับผมก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับครีมกาน่าสั่งซื้อกันเยอะๆเลยนะครับไปแล้วครับสวัสดีครับ